สาธุ
ต่อไปก็พระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาคาถา
เป็นยังไงตุ้น
เนื่องจากเป็นมหากฐินครั้งยิ่งใหญ่
พูดไม่ถูกปลื้มใจเลย
ลุงเป็นยังไง
เวลาก็
พูดไม่ถูก
น้ำตาไหล
ถึง
เลย
เลยอะ
สิบเอ็ดโมงนะไม่ใช่ธรรมดา
ดีใจดีใจร้านใช่ไหม
เราเตรียมน้ำเพื่อกรวดโยมแม่นฤมลได้น้ำกรวดหรือยังโยมพ่อประเสริฐ
ดีใจครับเปิดมันมันมันปลื้มใจครับปลื้มใจ มันพูดไม่ออก
น้ำตาไหลเลย
แล้วก็ญาติญาติทุกคนเด้อ
ตื้นตันตื้นตัน อิ่มบุญค่ะอิ่มบุญ
เตรียมน้ำเพื่อกรวดอุทิศส่วนบุญสุกุศล
อิ่มบุญครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่งานนี้สำเร็จได้นะครับ
พร้อมหรือยัง
มันพูดไม่ออกครับอิ่มบุญอิ่มบุญครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
สาธุสาธุ
ดีใจมากดีใจมาก
สาธุ ตัวใหญ่น้องนุช
หนึ่งล้านสามหมื่น
หนึ่งล้าน
หนึ่งก่อนอ่ะเป็นอ่ะเป็น
สามหมื่น
แปดพัน
อ่ะเป็นตัวเลขหนึ่ง
แปดสิบสี่บาท
ล้าน
อ่ะ
สามหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นต้องซื้อไปกลับศูนย์ห้าห้าศูนย์
มันคำมันออกอย่างนั้นเราทำไง ซื้อไม่กลับตับแตก
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่ง นะครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเอาเดี๋ยวเอาไอ้นั้นมาตูน
แปดสี่หนึ่งศูนย์สามแปดศูนย์แปดสี่
จุดศูนย์นะ จุดศูนย์ห้า
ศูนย์จุดห้า
อ่าเป็น
ครับ
อ่า
เกียรติเป็นประธานขอบคุณพี่อุษาขอบคุณเฮียวิบูลย์ขอบคุณพี่เชาขอบคุณพ่อบุญคุณพ่อ
แม่บุญมี
แม่บุญมีนะฮะแล้วก็
แม่สงกมล
พี่สงฆ์มลขอบคุณใต้กงตาแล้วก็ทุกขอบทุกคนทุกคนยกมือฮะ ยกมือนะคว้าไปบนอากาศนะฮะก็ขอให้ทุกคนคว้าโชคคว้าชัยให้มีโชคมีลาภ
พูดไม่ออกเนาะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแม่แม่ทุกคนและแล้วก็แม่นรมนคุณพ่อประเสริฐและทุกคนที่ผมไม่ได้เอ่ยนามทุกท่านนะครับและแม่เรียนจากเชียง
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะสายบุญ SURINTV คุณพ่อประเสริฐเอื้อเฟื้อเลิศสกุล คุณแม่นรมนเอื้อเฟื้อเลิศสกุล คณะสายบุญ SURINTV พร้อมด้วยชาวบ้านโพนงาม ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ พระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอัฏฐกาถาจารย์ ผู้ รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วย ศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควร แก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันมอบอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
กฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณา เห็นสมควรแก่ พระครูโสพลรัตนากร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
ก็ คุณโจ้ก็
อนุโมทนาสาธุ
การลงสาธุพร้อมกัน คณะศรัทธาคณะ สาวกสังโฆ อาวา มุนินโทตันเตชะสาโนจิตวามุนินโทปเต วิธินา โมขังสุขังอธิคา ภวตุเดียว ความรัก ความมีน้ำใจ ฟากฟ้าเด่นเขาเขียวอยู่คนละทิศคนละทาง และก็ห่วงใยกันและกัน
เตรียมตั้งขบวนแห่นะคะ
คุณแม่
เพราะว่าเราจะเวียนขวานะครับ เวลา พระไตรเดินหน้านะครับ
ล้านแตกจ้า อนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับแตกหนึ่งล้านครบพอดี
เลขไหนคะได้เลขไหนคะ อันนี้ได้เลขไหนคะ อ๋อ ศูนย์
อายุ สุขีทีฆา จายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลภทันติสัพพะจึงใครขอขอบคุณขอบใจ แด่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาแต่ละสาย นำโดยสายบุญ ช่อง SURINTV นำโดยเสียโจ้ธนินพัฒน์ คุณนายละเอียดดอนกระโทก คุณลุงนิรนามบุญยชูวา พร้อมคุณนายและลูกๆช่างตูนไพฑูรย์พลาผล อาจารย์สนธิจงมั่งคั่ง ตลอดทั้งญาติมิตรญาติธรรมสาย SURINTV ร่วมกับโยมแม่ ชาวลี ทยาเสก เฮียไพบูลย์ตลอดทั้งญาติมิตรญาติธรรม คุณโยมถาวรคุณโยมอุษาและญาติธรรมทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามทั้งหมด ตลอดทั้งสายนครพนมทุกๆท่าน ชาวบ้านพลงามทุกๆคนขอขอบคุณขอบใจที่มีเมตตาอนุเคราะห์เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์งานบุญสามัคคี อากฐินทานมหาทานบารมีครั้งนี้เป็นอย่างสูงอาตมาภาพไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดจะปฏิกะอารักษ์ตอบแทนแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพจักรวาลจงส่งผลดลบันดาลให้ญาติมิตรญาติธรรมทั้งหลายเป็นความรุ่งเรืองก้าวหน้าในธุรกิจชีวิตการงานสังคมครอบครัวแก้วคลาดปราศจากโรคาพิบัติอุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ
อ่าขอเรียนเชิญนะครับ
โภคปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนชัยมงคล
แม่บ้านเรามาผูกแขน ครับแม่บ้านโพนงามนะครับ
จอประเสริฐ ขอขอบคุณยามายังโยมแม่นฤมลเอื้อเฟื้อเลิศสกุลที่เป็นประธานหลักให้องค์กฐินครั้งนี้มีคำว่าล้านแตกเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวัดโพนแก้วบ้านโพนงามของเรา ทุนทรัพย์ที่ได้มาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทุนเริ่มต้นในการวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนหลังนี้โดยมีคุณพ่อประเสริฐคุณแม่นฤมลเป็นประธานหลักเด้อถ้าหากว่าทุนทรัพย์ของเราเพียงพอก็จะประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนหลังใหม่
ประธานอุปถัมภ์สายบุญ SURINTV นะเอาคุณแม่ ต่อไปคุณแม่เรียมนะเอาคุณแม่เรียมพ่อประเสริฐครับอ่ะต่อไปคุณแม่ อ่ะคุณ
สวยมากเลย สาวร้อยเอ็ดสาวร้อย
เดี๋ยวค่อยโทรมาครับเดี๋ยวค่อยโทรมาครับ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 สวัสดีครับ
สังฆรักษา สาธุสาธุ ปิโสพุทโธโลเกติปิโสพุทโธโลเกติปิโสพุทโธโลเกติปิโสพุทโธโลเกสำคัญกว่าวันไหนวันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ดีอย่างไรก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้เจริญพร นอกจากนั้นเราก็โยงใยเยื่อใย และปองดองรักใคร่ไทยแลนด์ แจกทานแจกญาติมิตรญาติธรรม มา หนึ่งกองห้าร้อยบาทหนึ่งกองพ่ออ้าวคุณแม่ถนอมจิตพึกพัฒนาชัยในบ้านหลานในเรือนเลือดวัดพัฒนา ทอดถวายณ